ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศที่รัก และเคารพทุกท่านครับผม วันนี้ตุ๊ต๊ะพาลุยพาพี่น้อง มาเฮ็ดเมนูเด็ดจากลูกต่อหัวเสือ นำกันครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายามคืนนะครับ ต่อหัวเสือหังรังนี้ครับ ได้มาทั้งเบิดห้าชั้นครับห้าชั้นก็ ใหญ่แฮงครับผมใส่หม้อนึ่งใส่ซึ่งกับ สิบ่เบิดนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการนึ่งต่อ หัวเสือนะครับนึ่งเพื่อต้องการให้ลูกต่อหัวเสือ เขาแข็งโตนะครับ แล้วก็ หางของเขาเนี่ยสินิ่ม ครับ เพื่อง่ายต่อการแกะนะครับ พรานเพิ่นแนะนำมาเป็นสูตร เด็ดของเพิ่นนี่ครับ นึ่งไปประมาณสี่ห้านาทีแล้วก็เรามาเทวาง ใส่กะละมังไว้นะครับ ให้เขาเย็นตัวจักหน่อยแล้วก็สิเริ่มแกะครับนี่ครับ แกะง่ายขึ้นนะครับ ลูกต่อก็สิสวยสิงามนะครับ ลูกต่อแข็งตัวเราก็จะเป็นแบบ นี่ครับคล้ายๆกับดักแด้นะครับผม นี่ครับกำลังซอยกันแกะนะครับผม ลูกต่อหัวเสือณตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ กิโลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนื่องจาก ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ ต่อเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงนะครับก็สิเสี่ยงจักหน่อยในการ จัดการในการเอาต่อหัวเสือนะครับ ในการเอาลูกของเขามาเฮ็ดประกอบอาหาร นะครับ นี่ครับแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ใส่กะละมังหนึ่งกับอีก จานหนึ่งใหญ่ๆพุ่นล่ะครับ ต่อครั้งนี้ได้เกือบสามโลพี่น้องตะงึดตะออนซอนบ่ครับหังใหญ่ หาสันนี่เต็มเปี้ยเลยครับ นี่ครับ จานบักใหญ่เลยก็อีกกะละมังหนึ่งครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูเด็ด จากลูกต่อหัวเสือนะครับเราสิเอาไปก้อย แซ่บๆสู่พี่สู่น้องกิน ครับ รสชาติของลูกต่อหัวเสือก็สิมันๆนะครับ ลูกต่อหัวเสือเป็น อาหารที่มีโปรตีนสูงอีกชนิดหนึ่งนะครับ รสชาติดี มันหอมนะครับ นี่ครับ เราสิก้อยลูกต่อหัวเสือใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะครับ พริกผง น้ำปลาชูรส นะครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็สิชิมนะครับ โดยพราน นุกเกอร์นะครับ ผู้เพิ่นไปเอาต่อมา อืม นะครับเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วรสชาติผ่านแล้วก็ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นี่หัวหน้าหลอดครับผม หัวหน้าหลอดหนองโพนะครับ นี่นะเกมนะครับ เจ้าของไร่สองปออาซิมเบิ่งเป็นจั่งใด แซ่บบ่น้อครับผม อะแซ่